Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
นี่ก็เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ เอ็ม บี สามแปด เก้าสิบ เก้าสิบ หน้าหลังเลย นี่แล้วก็จุกลม ราคานี่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวมาใส่กันครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ นี่ เก้าสิบ เก้าสิบ หน้าหลัง นี่ ใส่ยาง ฝากติดตาม อี พี เก่าๆด้วยครับ ไปไล่ดูกันได้ ตอนนี้ก็ ร้อยกว่า อี พี แล้ว ร้อยกว่าคลิปแล้ว ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ จุกลมก็หันมาด้านท่อนะ จะได้เติมง่ายๆ ถ้าหันไปฝั่งแข็งแล้วมันจะเติมลำบาก ฝั่งนี้ก็หันด้านกระปุกไม้นะครับ ถ้าไปฝั่งดิสมันจะเติมลมลำบาก นี่ก็ใส่ให้ดูหลาย อี พี แล้วนะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆครับ ทาน้ำมันตรงขอบยางครับ นี่นะ หาอะไรรองอ่ะ เดี๋ยวเป็นรอย เพิ่งทำสีมาด้วย นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับ ให้ขอบยางเข้าไปที่ร่องบะร่องล้อนะครับ มันจะงัดง่าย มันจะมีแรงอะ มันจะมีช่องว่างในการงัดครับ ง่ายๆ แต่ลายก็สำคัญ อย่าใส่ผิดลาย งัดออกลำบาก เนี่ยเทคนิคง่ายๆ ทางนี้ก็เหมือนเดิมครับ ง่ายๆ ลองงัดกันดูครับ